หลังจากอาบน้ำแต่งตัวแล้วแล้วแม่นบ่เวลานี้ก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงนี่ละเฮาก็สิย่างมาในครัวเพราะว่าหยังที่ตอนนี้หิวข้าวจนตาลายและนี่ค่ะมาเจออาตีน้อยของป้าค่ะเพิ่นกำลังซอกตู้หาหยังผู้นั้นเขาท่านได้กินสิหากินขนมมาซั่นว่าป้าว่า <laughs> แล้วเช้านี้แม่นบ่ป้าล้นก็เฮ็ดกับข้าวไว้ทาค่ะแนวกินมื้อนี้ก็คือแกงเห็ดเผาะแกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้แซ่บบักคักนั่นยายเจ้าเอิ้นหาบักคักแต่ต้นคลิปเลย <laughs> เออหญิงมันแซ่บอีหลีมันแซ่บบักคักเลยยายนะตอนนี้เจ้าอยู่ไสนี่เอออยู่ไสก็ซ้ำถอคันผู้ใดอยากรู้สถานะว่าฉันอยู่ไสให้เบิ่งตอนไลฟ์สดค่ะอันนี้คือมันคลิปเก่าคลิปดองนั่นนะก็คือจังว่านั่นล่ะฉันบ่มีความสามารถถ่ายคลิปมือต่อมือให้พวกเธอเบิ่งได้ค่ะมันอุจุอาจารย์แต่ละมือนี่ยากหลายอันหลายแนวสูหลังจากกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่เฮาก็สิมาตบท้ายด้วยของหวานค่ะของหวานนี่ก็คือผลไม้ค่ะอุ้ยแซ่บบักคักเลยนั่นบักคักอีกแล้ว <laughs> แล้วบาดที่นี่แม่นบ่ฉันก็ขอตัวไปพากคลิปหญิงเอ้ยฉันนั่งพากคลิปเจ็ดคลิปรวดค่ะส่วนสิมาฮอดหญิงแต่ละคนพากันนั่งแพ็คของมาลืมปุ๊บปั๊บเพราะว่าหยังตีมือว่าเรือพึ่งเขาค่ะของพึ่งเขาโอ้บ่แม่นเรือพึ่งเขาเรือเขาตะโดนแล้วแต่ว่าของพึ่งเข้าโกดังแล้วอีกอย่างกันแดดกะเบิดแม่นบ่น้ำตบกะเบิดเซ็ตใหญ่กะเบิดแล้วทุกคนก็รอคอยมาเป็นสองอาทิตย์พุ่นแม่หญิงแล้วพอตาเปิดตะกร้าขึ้นหญิงเอ้ยตะกร้าแตกตะกร้าแตนคือฉันนั่งไล่อยู่ประมาณสองชั่วโมงแม่นบ่หญิงเกือบห้าหกร้อยบ้านนะคิดเบิ่งโลดป๊าดแบบว่าฉันเชื่อแล้วฉันเชื่อว่าทุกคนน่ะรอคอยอีหลีรอคอยผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮาฉันแนะนำเลยเวลาซื้อพวกกันแดดหรือว่าน้ำตบนะถ้าซื้อไปให้ตุนไว้สองขวดเด้อเพราะว่าหยังตีเรือมันเข้ามาแค่เดือนละครั้งเองนะแล้วถ้ามันเบิดมันต้องรอของอีกสองอาทิตย์พุ่นเนาะสูผู้แพ็กกับแพ็กไปผู้นั่งไล่สดขายก็ขายไปค่ะโอ้ยเป็นอีหยังที่แบบว่ามวนบ่คักมันบ่คักเลยไอ้ก่อนแก้วก่อนค่ำก็มานั่งแพ็กซอยหมู่เด้เพิ่นก็เน็บเพิ่นก็แนมฉันได้วางได้หูบ่โอ้ยเขาแพ็กกันตึมๆจะเป็นนางสำบายเนาะว่าซั่นว่าฉันเลยว่าเอ้าหันมึงมาไล่ฉันเลยว่าจังซี่ <laughs> ตอนแพ็กกล่องอยู่นี่ก็ม่วนบ่คักได้หญิงเพิ่นน่ะเทิงกรีดกล่องเทิงดึกกล่องใส่เมียเป็นอีหยังที่แบบว่าโอ้อุจูเจ้าบ่คักแล้วพากันเฮ็ดงานจนเพิ่นแม่นบ่ขณะนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองหญิงเอ้ยน้องอัดก็สั่งพิซซ่ามาค่ะเพราะว่าหยังตีเฮ็ดงานจนลืมกินข้าวกินน้ำฉันก็ไล่เรื่อยๆออเดอร์มันก็เข้ามาเรื่อยๆแม่นบ่เทื่อละ สองสามร้อย บ้านจังซี่นะไล่แต่ละเที่ยนี่เข้ามา สอง สาม สี่ ห้าร้อยบ้านพุ่นเด้แล้วถ้าออเดอร์เข้ามาเฮาก็ต้องแพ็คส่งภายในวันจังซี่นะและนี่ค่ะอันนี้ยังบ่ทันได้เครื่องเด้นี่ออเดอร์ของเฮาหลังจากนั้นแม่นบ่แม่ย่าก็ได้โทรมาวิดีโอคอลมาเอาอีกแล้วหญิงว่าแต่แม่ย่าโทรมาพวกฉันใจบ่ดีแล้วเอาแล้วเป็นหยังน้อวะลาวบอกว่าจังไดหูบ่สูเอ้ยอาการลูกสูบ่ดีขึ้นเด้นี่ว่าซั่นว่าโตมันฮ้อนอยู่บ่เซาแล้วอีกอย่างยามมันไห้น่ะมันไห้แล้วมันกั้นมันกั้นแบบว่าจนแบบว่าขากรรไกรค้างมันค้างจนว่าเอามือแบบว่ามือตีแก้มจนมันสิเซากลับขึ้นมาจังซี่แม่หญิงคือเอาง่ายๆว่าเด็กน้อยมันไห้คักจนมันเกือบสิช็อกจังซี่นะแต่ว่าบรรดาหมอบรรดาพยาบาลจังซี่เขาก็เจอแบบนี้ดูเขาก็บ่ได้เป็นตาย้านดอกเขาก็ว่ามันเป็นเรื่องปกติแม่นบ่แต่ว่าแม่ย่าเราบ่เคยเห็นน่ะหญิงเราโทรมาหาพวกฉันเราก็น้ำตาไหลเราก็ไห้เนาะเพราะว่าเราเหลียโตนหลานเราจังซี่นะเราก็ว่าโอ้ยแม่บ่ฮู้จักคำอยู่เอาจริงๆเด้อพอแต่ได้ยินจังซั่นฉันก็น้ำตาไหลนำค่ะเพราะว่าหยังที่ฉันคิดฮอดแม่ย่าดินแดนน่ะเห็นว่าเป็นจังซี่นะหญิงก็ยังล่าเริงอยู่เด้แต่ว่าไข้ก็ยังขึ้นบ่เซาพอตาน้องอัดได้ยินแบบนั้นแม่นบ่น้องอัดวางในหูบ่พี่ดุดกลับกลับเลยพี่ดุดกลับตอนนี้เลยว่าซั่นว่าอัดไม่ลังคือที่จริงน่ะใจจริงฉันว่าสิลงมาอยู่นี่น่ะจักอาทิตย์นึงบุนี้มาอยู่น้ำน้องแบบว่าเต็มอิ่มไปเลยแต่ว่าเฮ็ดจังใดด้วยล่ะหญิงบ่เป็นหยังดอกค่ะพวกฉันก็ตีรถกลับเลยมาฮอดแค่สองมื้อได้นี่ก็ต้องกลับค่ะเฮาก็ฟ้าวลงไล่แม่นบ่ฟ้าวมาเก็บของเก็บเสื้อผ้าฟ้าวขึ้นรถได้เด้แล้วเฮาก็สิกลับไปห้องค่ะกลับไปห้องไปเอาหยังมาตีก็ไปเอานมที่ปั๊มไว้แล้วก็สิไปเก็บเอาของนิดๆหน่อยๆแล้วก็สิไปเอารถมอเตอร์ไซค์นั่นล่ะใส่ไว้ในห้องไว้แล้วก็สิโทรหาทางขอนแก่นทุกๆชั่วโมงเลยเด้เพราะว่าเป็นห่วงแม่ย่าเป็นห่วงลูกชายจังซี่นะและนี่ค่ะคุณพยาบาลบอกว่าให้น้องกินนมอันนี้นมอีหยังหูบ่ เป็นนมสำหรับเด็กน้อยท้องเสียเอาย่ายดินแดนคือท้องเสียก็คือเอาง่ายๆว่าดินแดนนั่งเป็นไข้เป็นบ่อันดับแรกน่ะเป็นไข้แล้วพ่อมาหาคุณหมอคุณหมอก็ได้เจาะเลือดไปตรวจเจาะเยี่ยวไปตรวจอุบัติเจาะเยี่ยวนะเอาเยี่ยวไปตรวจเอาขี้ไปตรวจสรุปแล้วบ่ได้มีอีหยังจักอย่างบ่ได้เป็นโคบอกโควิดไข้เลือดองเลือดออก อาร์ เอส บอก เอส วี สายพันธุ์นั่นนู่นนี่บ่ได้เป็นแล้วก็ลำส่งลำไส้อักเสบนั่นนู่นนี่บ่ได้เป็นอีหยังจักอย่างแต่เป็นแบคทีเรียแบคทีเรียที่มากับหน้าฝนมากับอายฝนจังซี่นะแล้วเด็กน้อยส่วนใหญ่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาโรงพยาบาลมื้อนี้ก็เป็นคือกันเบิดค่ะเป็นคือกันกับดินแดนเลยแต่ว่าเอาง่ายๆพวกฉันก็บ่วางใจแม่นบ่เพราะว่าหยังตีก็นางไข้ขึ้นบ่เซาจักเที่ยเนาะหญิงไข้แบบว่าย่ำไห้จนสะบั้นเนาะ เอฟ ซี หลายคนก็พากันลงความเห็นบางคนก็ว่าย่านเป็นไข้เลือดออกบางคนก็ว่าย่านเป็น อาร์ เอส วี บางคนก็ว่าเป็นโควิดโควิดจังซี่นะแต่ว่าบ่มีหยังค่ะน้องบ่ได้เป็นหยังจักอย่างแต่ว่าก็คือเป็นไข้เป็นไข้ที่ติดเชื้อแบคทีเรียอ่อนๆแบคทีเรียอันนี้มาแตาไสว่าติมาตามอากาศคุณหมอบอกว่ามันสิมานำพวกละอองฝนจังซี่มันสิมานำหน้าฝนเลยเด้ช่วงนี้แบคทีเรียตัวนี้มันสิเป็นแบคทีเรียที่เฮ็ดให้เด็กน้อยไข้จังซี่นะช่วงหน้าฝนทุกคนเขาก็เป็นกันแล้วบาดที่นี่พ่อตามาหาหมอแม่นบ่พอตาติดเชื้อแบคทีเรียคุณหมอเขาก็ให้ยาแก้ไข้ให้น้ำเกลือแล้วก็ยาฆ่าเชื้อปัญหาคือยาฆ่าเชื้อมันเฮ็ดให้คนท้องเสียค่ะหลายคนเขาก็เป็นกันแม่นบ่ยาฆ่าเชื้อมันลงกระเพาะจังซี่นะแล้วน้องเลยท้องเสียบัดนี้หญิงทายเบิดมือเบิดคำขี้แบบว่าเป็นสิบๆรอบแล้วนั่นล่ะมันเลยเฮ็ดให้นางไห้นางไห้จนว่าเพราะว่าหยังตีมันขี้ดูมันกระดากแดงแม่นบ่ล่ะคนเฮาน่ะขนาดเฮาแบบว่าเป็นผู้ใหญ่เฮาขี้ดูๆเฮายังแสบดากแล้วเฮาปวดท้องเฮาขี้ดูๆยามเฮาท้องเสียเฮาก็ปวดท้องแม่นบ่ล่ะนางก็เลยไห้นางก็เลยงอแงนั่นล่ะปัญหาฉันกับไอ้ก้อนแก้วก้อนคำออกจากปลวกแดงประมาณห้าโมงแลงมาฮอดขอนแก่นค่ะประมาณห้าทุ่มพอดีเป๊ะมาฮอดหญิงเอ้ยพอตะฮอดขอนแก่นปั๊บฝนตกเทิงฟ้าเทิงฝนแบบว่ามืดฟ้ามัวดินมาขี่หอนบ่เห็นหนทางแต่ว่าก็ไคอยู่มันมาตกช่วงอยู่ขอนแก่นจังซี่นะไอ้ก้อนแก้วก้อนคำน่ะพ่อบ่อยากจอดได้หญิงเพราะว่าหยังตีนางคิดนำลูกดินแดนครับแม่ก็พ่อกลับมาแล้วเด้อครับโอ้ยเป็นตาเลียตัวลูกชายล่ะไห้แงบๆอยู่